ฮัลโหล สวัสดีครับผมนี่เรียกได้ว่าเป็น คือแม่งเป็นเหมือนของขวัญวันเด็กนะครับผมแล้วคือวันนี้นะฮะไอ้ท็อปครับไอ้น้องของผมเองนะครับผม วี ไอ พี ผมด้วยแล้วก็ คนที่คอยติดตามรายการผมด้วยนะครับผมน้องท็อป z3ickshot นะครับผมมี z3ickshot ก็เป็นน้องๆในทีเอ่อในในในคลับนะฮะ คือผมเห็นแล้วล่ะว่าไอ้น้องคนนี้นะครับมันเติมไอ้แพ็คศูนย์หกแพลทินัมเนี่ยโอ้โหมันเติมแบบบ้าพลังมากนะครับแล้วทีนี้ กล่องส้มที่เขาได้นะฮะ มันจะมีทั้งพวก XI หนึ่งร้อย เอ็ม ใช่ไหม นี่แหละฮะเป็นที่มานะครับ การ์ดใบนี้แหละ นะ ตอนแรกเนี่ยท็อปบอกว่าจะเอาไว้ให้พี่แว่นเปิดได้ไหมพี่รอบนี้นะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยจับคอแล้วก็ล็อกแล้วก็ตีเข่าซะหนึ่งทีนะครับผมก็ได้ไปของผมเองนะครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะฮะก็คุยไปคุยมาก็เดี๋ยวผมเป็นคนจัดการให้นะครับเพราะว่า สถิติเนี่ยยังคงรักษาไว้ดีอยู่นะครับก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็น เจอราร์ดเป็นเอโต้นะครับไม่นับเซิร์ฟอังกฤษเอ้ยทุยไม่ไม่นับเซิร์ฟเกาหลีนะครับเซิร์ฟเกาหลีนี่ไปโดนชไนเดอร์ไปโอ้โหถึงขั้นแบบของเสื่อมเลยทีเดียวนะครับ ประดุจดังแบบสักยันมาแล้วแบบโดน <laughs> โดนอะไรล่าใส่นะครับผมของเสื่อมแต่ว่า สถิติในการเปิดในไทยก็ยังดีอยู่นะครับตอนนี้นะฮะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะครับผมนะรู้สึกว่ากล่องส้มของน้องเขาจะหมดไปแล้วด้วยคงคงจะเปิดจากมือถือที่เพราะว่ามันเปิดจากมือถือที่ละสิบใบสิบใบ นะครับรูปที่ ไอ้ท็อปมันแคปมาเนี่ยนะครับเรียกได้ว่า ของจริงนะครับมันอยู่สูงสุดเลย คือมันก็เรียงตามระดับความแรงแล้วก็มูลค่านะครับโอเค ครั้งนี้ผมจะให้มันหมุนทั้งหมดเนี่ย สี่ครั้งนะครับนะเพราะว่าเซิร์ฟเราเนี่ยยังคงเป็นหมุนหมุนอยู่อยู่ด้านหลังอยู่นะครับ โอเคเข้ามาแล้ว เนี่ยไอ้วุบแป๊บๆเนี่ยหนึ่งแล้วนะครับ สอง สาม สี่ เอ๊ะเกือบนะ เกือบไปนิดนึงอ่ะคือ คือถ้าแม่งหลุดไปแบบชไนเดอร์ ปิเก้อะไรอย่างงี้นี่พังนะเพราะว่ามันจะไม่ถึง หนึ่งร้อย เอ็ม นะครับดาวิดบิย่าเนี่ยรู้สึกว่าจะขึ้นมา หนึ่งร้อยแปด เอ็ม เพราะว่า เขามีจุดยืนมากขึ้นใน engine ใหม่นะครับผมเพราะว่า <laughs> นักเตะแบบเนี้ยไอ้แบบว่าคล่องๆเร็วๆเนี่ยมันจะค่อนข้างใช้งานง่ายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแผน สี่ สาม สาม หรือ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สามารถยืนได้ทุกๆตำแหน่งของกองหน้านะครับทั้งเร็วทั้งคล่องแล้วก็ยิงคมด้วยนะครับ แต่ประเด็นเนี่ย มันได้สักอลองโซ่ก็ยังดีปะวะอลองโซ่ดาวิดลุยอะไรอย่างงี้ เอาตามนั้นนะครับ ขอบพระคุณน้องท็อปด้วยนะครับผมที่ไว้วางใจกันนะครับก็ไม่รู้ว่าน้องท็อปเนี่ยจะไว้วางใจกันหรือเปล่านะฮะสำหรับKirosZ มือทองใน EP นี้ก็ได้บีย่านะครับกับการ์ด XI นะฮะใครที่เปิดกล่องส้มได้การ์ด XI แล้วแบบ เครียดนะครับไม่อยากไม่อยากจะลุ้นไม่อยากจะเปิดเองเนี่ยก็ส่งมาให้พี่ในเพจได้นะครับก็ verify กันก่อนเช็คเช็คกันก่อนว่าใช่เพจแท้ไหมอะไรไหมนะครับแล้วเดี๋ยวรอคำตอบจากพี่ไปนะครับโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ แอบแอบเปิดสักใบดิ ถ้าใบนี้มาแล้วแบบดีกว่าทำไงวะเนี่ย เอ้ย